สวัสดีครับผมจะให้ดูองุ่น ระหว่างสองกิ่งนี้นะครับ กิ่ง ซ้ายนะครับกับกิ่งขวานะครับ ก็มีเพื่อน พี่น้องนะครับ ถามมานะครับว่า ทำไมเราถึงจะต้องตัดกิ่ง ยาวนะครับในช่วงฤดูฝนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับก็ แต่ละ สวนแต่ละสูตรนะครับมันก็ไม่เหมือนกันนะครับแต่ละคนนะครับ แต่สิ่งที่ผมได้ลองทำแล้วนะครับ ก็คือจะสังเกตนะครับ เราตัดยาวนะครับ อันนี้นะครับกิ่งแรกนะครับ ก็ผมจะตัดอยู่ที่ประมาณ7หรือ8ตานะครับ1 2 3 4 5 6 7 7ตานะครับกิ่งนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่แตกนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ ตาที่6กับตาที่7เนี่ยเห็นไหมครับ จะมีดอกนะครับอันนี้นะครับดอก กิ่งนี้เนี่ยแตกมา2ยอดนะครับแต่ว่าจะมีดอกอยู่แค่ยอดเดียวนะครับ ส่วนกิ่งนี้เนี่ยไม่มีนะครับเนื่องด้วยว่าความสมบูรณ์ของตานะครับก็มีส่วนนะครับ ฉะนั้น กิ่งนี้เนี่ย ผมก็จะเด็ดออก เหมือนที่คลิปก่อนหน้านะครับ ส่วนกิ่งนี้เนี่ย โอเคครับเรา ตามที่บอกไปนะครับว่า ดูตรงนี้นะ โคนต้นเนี่ยตาใกล้ๆนะถ้าสมมุติว่าเราตัดสั้นนะครับ อาจจะเหลือสัก1 2 3 3ตานะครับ ที่แตกมานะครับ มันก็จะไม่ค่อยสมบูรณ์นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ และ มันจะไม่มีดอกเลยนะครับ นี่ครับ ตาที่4ก็เช่นกันนะครับไม่มีดอกนะครับ มันจะเริ่มมีตั้งแต่ประมาณ5 6 7 5 6 7นะครับ3กิ่งนี้เนี่ย มันก็จะมีดอกหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องตัดยาวนะครับ